บัตร
รหัสอะไรที่รหัส รหัสอะไร 4นะ 49
หนูก็คุยกันหนูก็มาตามเขา
อันนี้มือถือเราใช่ไหม เราชื่ออะไร ชื่ออะไร พี่สาว พี่สาวเอาไว้ ชื่ออะไร อะไร บัญชีหรือเปล่า
ไม่พี่ตามมานานแล้วพี่สาวเรามาตั้งแต่ ตอนนี้มาตั้งแต่นี้มา
ตอนนี้เราพัก ใครอยู่ห้องเรา คือเอาง่ายๆเราอะซื้อบัญชีเขาแหละ
หนูว่ามาเพื่อนเขาหนูว่ามา
เนี่ย ก็อ้างเรานะครับเรา มือถือเรา รหัสอะไรรหัสอะไร
หนูก็
แต่เราไม่ ตรงไหมอันนี้คืออะไรพาน้องมาทำไม
หนูอ่ะมาเพื่อนเขาเฉย
มาเพื่อนเขาคืออะไร มาเพื่อนเขาคืออะไร
มาหนูมาเที่ยวนี่มาเจอกันแล้วก็ขึ้นมา
ที่เดียว
มาเพื่อนเขาเนี่ยเจอแล้วก็เลยขึ้นมา
ต้องเป็นเพื่อนเขา
อะไรหนูไม่มีอะไรหนูไม่มีอะไร
ไม่อยู่หนูทำงาน
ไม่มีอะไร
มีอะไรของ อยู่ใกล้
ไม่มีอะไรเลยหนู น่าจะ
แล้วทำไมบัญชีมี ที่เรา ที่น้องเขา ไม่อยู่ข้างนอกอยู่ข้างนอก
มันไม่มีอะไร
นี่เจอตอนนี้น้องผู้ชายหมดเลยนะ เจอที่น้องผู้ชายหมดเลย ยาเยอะไหม
อืม
เอาไว้เสพเฉยๆนะ
อืมไม่มีขายไม่มีอะไร
เออไว้เสพเฉยๆ
ค่ะ
กี่เหลือเยอะไหมกี่จี
ไม่รู้พี่เขาเหลือเยอะไหม
ไม่มีคนในห้อง
ไม่รู้ไม่อยู่นะ คน
เขาดูดยา
พี่หนึ่ง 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 อยู่ไหม เปิดประตูหน่อย
ตำรวจเปิดไฟเปิดไฟเปิดไฟ
ยา
มี
ดูยาป่ะ
เอาก่อนเอาก่อนเอาก่อนตำรวจนะ
ภารกิจนะบัตรปกส
นั่งลงก่อนนะ
นั่งก่อนขออนุญาต ฟังนะมือถืออยู่ไหน
นั่งขยับนะ
มือถืออยู่ไหน
แต่มือถือนี่นะครับ
แล้วบอกว่า
อยู่
เอาอยู่เดี๋ยวมานั่งนั่งเดี๋ยวดูตรงมีปืนมีอะไรไหม
ไม่มียกเลยครับ ไหน
พี่ปิดประตูพี่ปิด
ปิดประตูเลย
มีอะไรมีโจ้มีอะไร ยาไหน
ไม่มีครับ หมดยังยาหมดยัง หมดยังยาหมดยังเอาตรงนี้มีคนเสียเวลาหมดแล้วใช่ไหมโอเค ยังไม่ต้องเสียเวลา
ซ่อนไว้ไหนซ่อนไว้ไหน ไม่มีทำไมมีโจ้วะ
เอาโต๊ะหมดยังไม่หมดแล้วครับ
เนี่ยซิมการ์ดอะไร ซิมการ์ดใคร
ของผมครับ
ชื่อเราหมดชื่อเราหมดเลยไหม
ใช่ครับ
แน่ใจ
ครับ
เอาดีๆเอาดี
แล้วอันนี้ของน้องสาว
ๆเออมีชื่ออื่นด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ
เออนั่นแหละมีซองอะไรซองยา เสพหรือขายวะเนี่ย
เสพ เดี๋ยวเอาเก็บไว้เฉยๆเอาไว้ใส่พวกเนี่ยครับพวก ยาโรคประจำตัวด้วย
นี่ยาอะไร